CPF ดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้วิสัยทัศน์ ครัวของโลก โดยกำหนดกลยุทธ์ สาม เสาหลัก ขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืน ได้แก่ อาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน และดินน้ำป่าคงอยู่ บริษัทให้ความสำคัญกับการดูแลสมดุลระบบนิเวศ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทย เพื่อรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มุ่งสู่เป้าหมายโลก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ภายใต้แนวคิดจากภูผาสู่ป่าชายเลน รวม สองหมื่น ไร่ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผ่านโครงการต่างๆ ดังนี้ CPF รักนิเวศ ลุ่มน้ำป่าสัก เขาพระยาเดินธงจังหวัดลพบุรี บนพื้นที่ เจ็ดพัน ไร่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน CPF ปลูกปันป้องป่าชายเลน ระยะที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุรักษ์และฟื้นฟูป่า ห้า จังหวัด ได้แก่ ระยอง สมุทรสาคร ชุมพร สงขลา และพังงา รวม สองพันสี่ร้อย ไร่ ระยะที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ระยอง และตราด รวม สองพันแปดร้อย ไร่ เพื่อรักษาระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งพันธุ์พืชและสัตว์น้ำ ตลอดจนชุมชนโดยรอบ สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้ เรามุ่งมั่นปลูกต้นไม้ในสถานประกอบการทั่วไทยและทั่วโลก สร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานให้ลงมือทำ ในโครงการกล้าจากป่าพนาในเมือง สนับสนุนการปลูกต้นไม้ล้านต้น สร้างพื้นที่สีเขียว และกำแพงกรองฝุ่นทั่วกรุง เราเชื่อว่าหากทุกคนลงมือทำอย่างจริงจัง จะสร้างสมดุลธรรมชาติ สมดุลชีวิต และสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อทุกชีวิตบนโลกได้อย่างยั่งยืน